เย็นตาโฟนะจ๊ะ อากาศร้อนๆกินร้อนๆจ้าวันนี้เย็นตาโฟแซ่บๆพี่น้อง ว้าว
ธรรมดาข้างในเปิดแต่แต่ข้างนอกนี่
อืม
อะไร
วันนี้วันนี้ลูกกระเทยไงเขาก็เลยมาใส่ อันนี้ชาบูพี่
หรอ ชาบูเหรอ
ชาบูน้ำดำ
เขาแถมเหรอ
ห้าสิบบาท
อืม
ก็ปล่อยไหนพี่ลองที่บ้านเราอีกเหรอ
จะปล่อยใส่นี่ก็โหแม่งเมาขับไปดึกดึกเลย
กำลัง
ปล่อยไปโอ่งเหรอ
อืมโอ่งน้ำมีน้ำ
โอ่งมีน้ำแต่มีปลาทับทิมก็มีกุ้งเอ้ยมีปลาทางยูก็มีกุ้งอยู่
ใส่กระมังแล้วก็ปิดฝาไว้จบใส่น้ำไม่หน่อยอยู่ได้วันสองวัน
ตัวใหญ่ถามผมแล้วตอนแรกดูบอกตอนหลังเราป้าผมไม่รู้หรอก
ก็พันเลย บูบอกเหรอ
เออผมผมซื้อไปอ่ะผมยังส่งว่าตายหมดเลย
บูบอกนะ
อืม ผมเลือกตัวไหนตัวไหนละอ๋อตัวเท่าเท่านิ้วโป้เนี่ยมันเป็นอะไรตายอ่ะเขาบอกว่ามันขี้ออกมาขี้ออกมามันเป็นก้อนใส
ไม่พี่ทางที่เลี้ยงอย่างนี้ พี่เอาผ้าสีดำ
อะไรนะ
ฟุตบอลไม่ใช่ผ้าที่ฟุตบอลฟุตบอลเท่าเท่าหัวเข่าเนี่ยแล้วก็แล้วก็เอาผ้าเขียวล้อล้อมไว้นั่นแหละไม่ตายเท่านี้ให้มันกระโดดเล่นอยู่ในนั้นหลังบ้านนะ
อืมอืม แล้ว
เลี้ยงหลังบ้าน
โหหลังหากูลกที่ไหนมันเลยทักยากเลย
พี่ต้องไปดูให้แม่พี่เลยนะเดี๋ยวทำอย่างนี้
เดี๋ยวโยนใส่กระถางนะจบ
อย่างในบ่อบ่อน้ำวนนะ
มันอยู่นะอืมอืม อันนี้แค่น้ำค่อยปล่อยทีเดียวเลย เออกดถังรอดก็รอดเราไม่ได้กินไม่ได้กิน
กดถังใส่ถังนี่ถังในบ่ออยู่ไปถังในบ่ออยู่
พ่อขึ้นเลย
ใส่บ่ออยู่จะไม่ไปน้ำหรอ
อืม ไม่ไปไม่รู้
ไปเลย ไม่โดนเนี่ย
อืม ไม่เดี๋ยวไปตัวกดให้ตกกิน
กดถังในคนตัวกิน เขาต้องคืนกดถัง เย็นนะพวกนี้ไปนะเอาใส่ไก่ตับไก่เกี่ยวไม่เหลือเนื้อโดน
อืม
สามเดือนสี่เดือนห้าเดือนเขา เหลือเลยเพราะว่าของพี่ไม่ได้อัดหัวหัน
นี่แน่แน่ก็เรื่องอาหารนั่นปลาพืช
ไม่ทุกวันหรอก
อืม